สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆไป แว็กขน <laughs> นี่เป็นการแว็กขนในร้านครั้งแรกนะคะ สาเหตุที่แว็กเพราะว่า ตอนนี้มีปัญหาค่ะทุกคน ก็คือ นี่เลยหนวดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปแว็กหนวดกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ว่าหลังจากที่แว็กมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เอก็ไป search หาใน Google นะว่ามีร้านแว็กขนที่ไหนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็รีวิวดีงามบ้างนะคะ เราก็ไปเจอร้านนี้เลย European Wax Center จ้ะ แล้วก็ คลิกเข้าไปดูนะคะว่าเขามีบริการอะไรบ้างที่แบบเราอยากจะทำอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ก็ไปทำการจองเลยค่ะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เช็คราคาแล้วก็ ที่ที่เราจะแว็กกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการนัดวันและเวลากันค่ะ ว่าเราสะดวกวันไหนเวลาไหนค่ะเพื่อนๆทำการนัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อกันค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ในการนัดนะคะ นอกจากที่เราจะเลือกวันเวลาได้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะเลือกคนที่จะทำให้เราได้ด้วยค่ะ ว่าเราอยากจะเลือกพนักงานคนไหนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกเองไม่รู้ว่าพนักงานคนไหนดีไม่ดีหรือยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ กดเลือก any ไปนะคะ ก็คือใครก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกรอกอีเมล address ของเรา ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ จริงๆแอบอายอยู่เนอะเพื่อนๆ ตอนที่นัดน่ะคือแบบด้วยความที่แบบรีบไงคะ ไม่ได้อ่านรายละเอียดมากมาย นัดว่าจะไปแว็ก lower lip ก็คือ ไปแบบ แว็กใต้ริมฝีปากอะซึ่งริมฝีปากใต้ริมฝีปากเราไม่มีปัญหาไง เรามีปัญหาที่หนวดบนริมฝีปาก แต่ว่าคนทำเขาก็เข้าใจนะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าอะไร เขาก็ นะ เดี๋ยวพอไปถึงเขาก็แว็กหนวดให้แล้วค่ะ เขาไม่ได้แว็กที่อื่น หลังจากที่จองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีเอกสารให้เรากรอกอีกค่ะ นั่นก็คือ medication disclosure form นะคะ เขาก็จะถามเกี่ยวกับพวกยาต่างๆที่กินอะไรพวกฮอร์โมนอะไรเนี่ยค่ะ ก็คือเราก็ตอบตามความจริงนะคะ แล้วก็เซ็นเอกสารรับรองไปค่ะ ก่อนที่จะทำ แบบเหมือนกับทรีทเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีฟอร์มเยอะมากๆเลยค่ะ และอีกฟอร์มหนึ่งนะคะก็คือ late policy form ค่ะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะไปช้าได้ไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเกิน 10 นาทีก็เขาก็สามารถที่จะ cancel นัดของเราได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ร้านที่จะทำการแว็กกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งร้านนะคะก็จะอยู่ห่างจากบ้านอีกประมาณ 12-13 นาทีได้ค่ะ ก็นัดไว้ 10 โมงใช่ไหมสัก 9 โมงครึ่งแล้วก็ออกเดินทางแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากไปสายนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ เพิ่งรู้ว่าร้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ Trader Joe ที่คลิปก่อนนู้นนะคะ เอพาเพื่อนๆมาซื้อขนมครกกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปจอดที่ใกล้ๆร้านกันเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน center นะ ก็จะมีแบบ ธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมายเลย พอเราขับรถเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเห็นนะคะว่ามีทั้งร้านนวดนะคะ ร้านแว็กขน ร้านขายเบเกอรี่นะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยในแถบนี้นะคะ
21, because you know, she stole all of your.
She did all of yours.
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่จะทำแว็กแล้วค่ะเพื่อนๆ อาจจะถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานหลังจากที่เข้าไปแว็กกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแว็กขนแล้วนะคะ ซึ่งจากที่จองไว้ว่าจะแว็กหนวดแล้วก็แว็กคิ้วนะคะ เพื่อนๆ เขาก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกของการมาใช้บริการที่นี่นะคะ เขาก็จะให้เราแว็กคิ้วฟรีค่ะ จ่ายแค่ค่าแว็กหนวดนะคะ ใช้เวลาในการแว็กไม่นานเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแว็กก็จะมีเหมือน เจลแว็กอุ่นๆนะ มาทาแล้วก็ดึงออกไม่เจ็บเลยนะคะ อาจจะแบบ แสบนิดๆ แต่ก็ไม่ได้แบบ เจ็บอะไรมากมายค่ะ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีความแตกต่างไหม <laughs> มาดูหนังหน้ากัน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีความแว็กคิ้วนะทุกคน แล้วก็แว็กหนวดเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังแบบดูเข้มๆอยู่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ วันนี้ กับภารกิจการแว็ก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  เดี๋ยวมาดูหน้าชัดๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะ เราไปแว็ก เขาเรียกอะไรนะ แว็กคิ้วนะ ทุกคน เขาก็จะแว็ก ตรงนี้ให้ แล้วก็ แว็กหนวดด้วย เป็นไงคะ ดีขึ้นไหม ผ่านไหม อันนี้ก็ เป็น ของที่เขาให้ นะคะ เหมือนกิฟต์ หลังจากที่ แว็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาแว็กด้วยกันวันนี้นะคะ